สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม ปาร์ค เดอ แปรงซ์ นะครับ ในศึก uefachampionsleague ครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ระหว่างปารีสแซ็งแฌร์แม็งนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ dortmund นะครับ และก็สมฉายาจริงๆนะครับ กำแพงสีเหลืองนะครับ หรือ Yellow Wall นะครับ เอาชนะปารีสแซ็งแฌร์แม็งไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่มันบ้างนะครับ วันนี้ต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้ dortmund อ่ะมาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีสมกับฉายา Yellow Wall จริงๆนะ วันนี้ปารีสแซ็งแฌร์แม็งพยายามแล้วนะครับ ตามสถิติเลยนะ วันนี้ปารีสแซ็งแฌร์แม็งมีโอกาสยิงถึง สามสิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนั้นเข้ากรอบเพียง ห้า ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ส่วน dortmund นะครับ มีโอกาสทำประตูเนี่ย เจ็ด ครั้งนะครับ เข้ากรอบไป สาม ครั้งได้มา หนึ่ง ประตูจากลูกเตะมุมนั่นเองนะครับ ครึ่งแรกนะครับ dortmund เล่น โอ้โห ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ ขอพูดย้อนกลับไปก่อนว่านัดแรกนั้น dortmund เอาชนะปารีสแซ็งแฌร์แม็งมาได้ในบ้านของตัวเอง หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่เกมรับของพวกเขาก็ถูก dortmund เจาะได้ เออขออภัยครับ ถูกปารีสนั้นเจาะได้เหมือนกัน และโอกาสมากมายที่จะเป็นประตูด้วยซ้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นชนเสาชนคานนะครับ โอกาสของเอ็มบัปเป้ น่าแปลกที่นัดแรกเขาก็ไม่ได้ประตูเหมือนกันนะครับ สำหรับปารีสนะ คือถ้าจะบอกว่าโชคร้ายมันก็ มันก็พูดได้นะครับ แต่ผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากเกมรับของ dortmund เองนั่นเอง เดี๋ยวมาพูดกันนะครับ นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้เกมนี้หนึ่งประตูของ dortmund ที่ได้มาจากเกมแรกอ่ะ มีประโยชน์มากๆครับกับเกมนี้ นั่นก็คือในเรื่องของการใช้แท็กติกไหนเล่นกับปารีสวันนี้ เช็คเช่นเดียวกันครับ มัน มันเหลือโอกาสแล้วก็เหลือแท็กติกให้กับปารีสแซ็งแฌร์แม็งเพื่อจะมาเล่นกับ dortmund เนี่ยไม่ได้มากนอกจากเปิดเกมรุกเข้าใส่ เกมรุกของ dortmund มีเออขออภัยครับ เกมรุกของปารีสแซ็งแฌร์แม็งมีอะไรครับ เกมด้านข้าง วันนี้สิ่งหนึ่งที่ dortmund ไม่ให้กับเอ่อปารีสแซ็งแฌร์แม็งเลยนั่นก็คือพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษตรงกลางนั่นเอง ไม่ให้เลยนะครับ บีบให้เกมของปารีสแซ็งแฌร์แม็งออกไปทางด้านข้าง หาเดมเบเล่กับ ตัวของเอ็มปาเป้ วันนี้หน้าเป้าของปารีสนั้นใช้ทางด้านของรามอสลงมานะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสนะ เคยเห็นเขาเล่นในศึกยูโรรอบคัดเลือกนะครับ เล่นร่วมกับโรนัลโด เล่นร่วมกับรุ่นพี่ภายในทีมโปรตุเกสนั่นเอง สิ่งหนึ่งของรามอสที่ผมเห็นนะ เขายังคงมีความช้าอยู่ครับ เขายังมีความช้าอยู่นะ แต่ไอจังหวะที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วหาจังหวะอะไรเนี่ย ผมว่าทำได้ดีนะครับ มีความเป็นศูนย์หน้าอยู่นะครับ แต่จังหวะในการใช้เรื่องของสปีดต้น เรื่องของความคล่องตัวในกรอบเขตโทษอะผมว่าน้อย นะครับ น้อยไปนะสำหรับดาวเตะศูนย์หน้าของโปรตุเกสนะ ก็อาจจะต้องพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับรายของรามอสนะ วันนี้นะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยเกมพอออกไปทางด้านข้าง คนที่ต้องชมต่อมาสองคนของ dortmund นั่นก็คือเจดอนซันโชฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเป็นอเดเยมี่ ลงมาช่วยครับ ลงมาช่วยลงมาช่วยที่แบบว่าไม่ได้ลงมาเฉยๆอ่ะ เห็นชัดเลยนะครับว่าทั้ง ทั้งเจดอนซานโชแล้วก็ตัวของอเดเยมี่ครับมีการซ้อม ดูยังไงก็ซ้อมครับ มันไม่เหมือนกับการที่ปีกเนี่ยลงมาช่วยวิ่งไล่บอลนะไม่ใช่เลยครับ ลำดับในการเข้าเบียดเข้าแย่งเนี่ยเป็นลำดับในการเข้าจริงๆนะ แบ็คขวาเนี่ยไรเออร์ซันนะครับ จะหุบเข้ามาด้านในเชกเช่นเดียวกับแมสเซนนะครับแบ็คซ้ายของ dortmund เนี่ยจะหุบเข้ามา ยืนชิดกันนะครับกองหลังสี่คนเนี่ยยืนชิดกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เอ็มเดมเบเล่ได้บอลเนี่ยถ้าฝั่งฝั่งซ้ายก็เป็นอเดเยมี่เนี่ยถ้าลงมาทันเขาจะเป็นคนเข้าไปก่อน เข้าไปหาเข้าไปบีบทางด้านของตัวของเดมเบเล่แล้วถ้าเดมเบเล่เนี่ยคืนมา คนที่ออกมาช่วยก็มีเอมเรชานนะครับแล้วก็ตัวของมาร์เซน จะเล่นกันอยู่แบบนี้ และถ้ามาร์เซนเนี่ยออกมานะครับ ตัวของอเดเยมี่เนี่ยจะหุบเข้าไปแทนตำแหน่งหรือพยายามมองว่าใครเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่ว่างตรงนั้นเขาจะวิ่งตามไปหรือวิ่งไป cover ตำแหน่งให้ จะเล่นสลับกันอยู่อย่างนี้ ผมถึงบอกว่าเป็นการซ้อมครับเพราะว่าซ้อมเกมรับมาแบบนี้ดังนั้นเกมเนี่ยพื้นที่มันก็ไม่ได้เหลือเยอะให้กับนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงที่จะเจาะเข้าไปง่ายๆครับ ยากมากครับ และอย่าลืมนะครับว่าดังทั้งซานโชแล้วก็อเดเยมี่มีความเร็วครับ แล้ววันนี้ฟูคลุกกับจูเลียนบาร์สองคนนี้เวลาที่เขาได้บอลจากจังหวะที่ dortmund สกัดออกมาครับ บอลไม่เก็บไว้กับตัวเลยนะเล่นบอลจังหวะแรก one touch เสมอ น้อยมากนะครับที่เขาจะมาคลึงบอลไว้กับตัวมีน้อยมากจริงๆพอบอลมาหาเขาเนี่ยเขามองหาแล้วนะครับว่าใครว่างอยู่ของ dortmund นะครับกับเพื่อนร่วมทีมของตัวเองเนี่ยพยายามคืนเล่นสั้นๆแล้วถ้าเขาพลิกได้เมื่อไหร่นะครับปีกสองข้างทำงานเลยครับใครว่างเขาจะออกบอลไปให้ และความเคี่ยวที่สุดคืออะไรครับ เวลาที่ dortmund ได้บอลนะครับเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพุ่งไปข้างหน้าเพื่อจะเอาประตูนะครับเขาขวางออกไป ขวางออกไปทางด้านขวาพอ พอนักเตะของดอทเออขอไปครับนักเตะของปารีสเนี่ยพยายามโถมเข้าไปเพื่อจะบีบ อย่างให้ซานโชเนี่ยซานโชได้บอลเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่านักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยพยายามที่จะเข้ามา press เข้ามากดดันเนี่ยเขาโยนข้ามไปเลยครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ซื้อเวลาครับ ซื้อเวลาจริงๆแล้วเล่นอยู่แบบเนี้ย ผมถามว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็ต้องระวังหลังไหมต้องระวังครับอเดเยมี่ก็เร็วซานโชก็เร็วแล้วคล่องด้วย มันเลยทำให้ทั้ง ฮาคิมินะครับแบ็คขวาของปารีสไม่สามารถเติมขึ้นไปแบบสุ่มสี่สุ่มแปดได้เหมือนกับทางด้านของเมนเดสครับ เวลาที่เขาดวลเดี่ยวกับซานโชมันมีปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าเมนเดสครับจะเข้ามาพยายามเข้ามาชิดกับซานโชแล้วซานโชเนี่ยข้อเท้าไวมาก คือถ้าไม่ตัดเข้าในเขาก็จะแตะอ้อมตัวไปครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ แต่นั่นแหละครับมันสร้างปัญหาครับ โอกาสเพราะถ้าหลุดเข้าไปเนี่ยหรือแม้กระทั่งซาบิเซอร์ก็ต้องชมด้วยวันนี้คู่กลางของ dortmund ซาบิเซอร์กับเอมเรชานสองคนเนี้ย ซาบิเซอร์นะครับจะเล่นเป็นเหมือน box to box ครับขึ้นมาเติมเกมรุกช่วยนะครับแล้วเวลาเกมรับเขาจะเป็นคนช่วยด้วยนะครับเอมเรชานเนี่ยยืนอยู่หน้าแผงหลังนะครับคอยเก็บกวาดทุกอย่างให้ แล้วทำได้ดีจูเรนบาร์เซก็ลงมาช่วยด้วยนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่เล่นบอลง่ายๆเล่นบอลจังหวะเดียวเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้กับ dortmund ได้เสมอเป็นคนคุมจังหวะการเล่นตรงกลาง ฟูคุกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับบอลเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเขานานเลย บางครั้งบอลลอยมาเนี่ยเขาหม่งตั้งคืนไปให้เพื่อนที่เขาที่เขาพร้อมจะเล่นนะครับ และเก็บบอลไว้กับตัว มันทำให้ปารีสครับเวลาที่เขาพยายามที่จะลงมา press เร็วเนี่ย dortmund ขึ้นหลังไปแล้ว นะครับ พอเขาโถมมาเนี่ยคืนหลังแล้วหรือออกไปทางด้านไกลนะครับจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาซื้อเวลาครับ เล่นอึดอัดมาก และนี่คือมันมันเกิดขึ้นทั้งเกมจริงๆนะมันเกมมันของ dortmund วันนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับปารีสพยายามแล้วนะครับอืมผมก็ นั่นแหละครับวันนี้ สี่ครั้งนะครับผมนั่งนับเลยนะสี่ครั้งที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยิงไปทั้งชนเสาแล้วก็ชนคาน ถามว่าน่าเสียดายไหมน่าเสียดายมากครับ ถามถ้าแฟนๆของปารีสจะบอกว่าโอ้ยวันนี้ dortmund ดวงดีนะครับ คือส่วนหนึ่งอ่ะผมว่ามันก็มีดวงแต่อย่าลืมนะครับว่า Yellow Wall หรือกำแพงสีเหลืองที่ผมเรียกเองนะกำแพงสีเหลืองเนี่ย มันบีบเกมครับ มันบีบเกมให้ พวกเขาไม่ถนัดอย่างที่ผมบอกไปว่าพื้นที่ตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษอ่ะ dortmund ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้วิตินยายิงแบบนั้นเลยนะครับนอกจากในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังที่เขายิงไปชนคานได้ยิงอยู่สองครั้ง เท่านั้นเองครับครึ่งแรกเนี่ยได้ยิงแล้วบอลมันออกไปโอ้โหออกไปไกลเลย ส่วนครึ่งหลังเนี่ยได้ยิงเต็มๆเพราะอะไรครับเพราะว่าโดนบทนาน เห็นเลยนะครับว่ากำแพงสีเหลืองก็ก็หมดเป็นนะไมเซนเนี่ยแบ็กซ้ายของ dortmund นะครับที่วิ่งทั้งเกมขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยดูเหนื่อยไปจริงๆนะดูช้าลงดูโอ้โหเพราะอะไรเพราะวิ่งทั้งเกมจริง เกมมันนะทั้งเร็วแล้วก็เร่งเครื่องเข้าใส่ นะครับแต่สุดท้ายนะครับกำแพงสีเหลืองก็ทำสำเร็จจนได้นะ นั่นแหละครับมันมัน วันนี้ถามว่าลูกชนคานกับชน ลูกแรกนะครับเป็นจังหวะของเอเอ่อซาลี่เอเมรี่กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับ แปะไปเนี่ยโดนเสา แล้วก็เด้งมาโดนตัวเขาแล้วก็ออกหลังไปน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนั่นลูกแรกนะลูกที่สองเนี่ย เป็นจังหวะที่ เอ่อลูกที่สองนะ เป็นจังหวะการยิงของเอ่อเมนเดส ยิงด้วยซ้ายเต็มข้อเลยนะหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งผ่านทุกอย่างไปหมดแล้วนะแล้วไปโดนโคนเสาครับ โดนโคนเสาแบบเต็มๆลูกที่สามก็จะมาจากวิตินยาครับยิงไปอัดคานเต็มๆเหมือนกันลูกที่สี่มาจากเอ็มบัปเป้ครับ บอลเนี่ยมาถึงฮาคิมี่ในกรอบเขตโทษฮาคิมี่นิ่งมากครับเลือกเอ็มบัปเป้ที่อยู่ตรงกลาง แล้วเอ็มบัปเป้วอลเล่ทันทีนะครับ ถ้าถ้าในที่ที่เราพวกเราดูกันเนี่ยเราจะเห็นว่ารอบๆตัวของเอ็มบัปเป้ไม่มีนักเตะของ dortmund อยู่ใกล้เขามีเวลาที่จะแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยซ้ำแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเอ็มบัปเป้ครับ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่นาทีที่หกสิบเจ็ดที่ dortmund เปลี่ยนเอาซูเล่ลงมานิคลาสซูเล่ลงมาแทนจาดอนซันโชออกไปแล้วเสริมให้ ในเกมรับของ dortmund มีกองหลังถึงห้าคนน่ะ ทุกครั้งเนี่ยครับในในพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยนักเตะของ dortmund สีเหลืองเต็มไปหมดเลย ผมถามว่า เอ็มบัปเป้ไม่ได้ดูเหมือนเราครับไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ข้างหลังอยู่อะไรแต่รู้ว่าในกรอบเขตโทษของ dortmund อ่ะมีนักเตะของ dortmund เต็มไปหมดผมถามว่า ด้วยความคิดแบบนั้นน่ะเขาจะมานั่งจับบอลหนึ่งจังหวะไหม บอลมาถึงเขาก็ต้องวอลเล่ทันทีครับพอบอลเล่เนี่ยมันโดนไม่เต็มถึงโดนไม่เต็มเนี่ยบอลมันก็ดีพอที่เหมือนจะเข้าประตูนะครับแต่ว่ามันมันไปเด้งแล้วไปโดนคานเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็ทำเกมรุกขึ้นมาแล้วก็เป็นฮูเมลส์ครับที่ไปสกัดเอาข้อเท้าของเอ่อเดมเบเล่ล้มลง ยังดีนะครับที่มันหน้ากรอบเขตโทษ เส้นโหพอดีเลยหน้ากรอบเขตโทษจริงๆนะ กรอบแบบกรอบจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็เป็นอาเซซิโอนะครับเอ่ออาเซซิโอนะครับที่ขึ้นมายิงไปผมก็ไม่แน่ใจว่าติดพวกเดียวกันหรือเปล่านะดูไม่ทันแล้วไม่มีภาพช้าให้ดูด้วยนะเหมือนจะเตะไปอัดกับนักเตะของปารีสเองนั่นแหละ ส่วน dortmund นะครับมาได้ลูกหนึ่งประตูเนี่ยจากทางด้านของแมตต์ฮุมเมลส์นะครับจากจังหวะลูกเตะมุมแล้วก็เป็นตัวของเบลราโด ที่กำผมว่าตามประกบตัวของฮุมเมลส์อยู่นะแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยขึ้นไม่สุด ขึ้นไปแล้วมันช้ากว่านะครับบอลมันก็เลยข้ามหัวเข้าไปแล้วมาคินยอสก็พยายามขึ้นมาเคลียร์แต่ไม่ถึงเหมือนกันครับบอลมาตกใส่โอ้โหเต็มๆนะครับฮุมเมลส์อยู่ตรงนั้นก็หม่งเข้าไปดอนนารุม่าก็พยายามที่จะออกมาเซฟก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดอนนารุม่าวันนี้เซฟช่วยปารีสแซงต์แชร์แมงไปหนึ่งครั้งนะครับในช่วงครึ่งแรกจากจังหวะที่ ตัวของอเดเยมี่ครับลากมา ลากมาจากแดนตัวเองเลยนะโอ้โหกระชากกระชากกระชากผ่านมา แล้วเป็นคนหนึ่งที่ผมว่า ลายการวิ่งของอเดเยมี่ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคือเขารู้ครับว่ามีนักเตะของปารีสตามหลังเข้ามาก็คืออาคิมี่ และความเร็วของอาคิมี่ก็ไม่ได้แย่ครับเขาเลี้ยงตัดหน้าเลยครับ ดังนั้นอาคิมี่ที่วิ่งตามหลังมาจะเหนียวจะรั้งอ่ะไม่ได้แน่นอนใบเหลืองแน่นอนนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะวิ่งตัดไปอีกทางหนึ่ง พอวิ่งตัดไปอีกทางหนึ่งครับอเดเยมี่ที่เลี้ยงตัดเข้ามาด้านในครับเขาโยกหนีเลยครับโยกหนีมาคินยอชที่ตรงนั้นแล้วก็ยิงสุดปลายเท้าก็จริงแต่ดีพอนะแต่ดอนนารุม่ายอดเยี่ยมมากครับล้มตัวเซฟไปได้จังหวะนั้นนะครับไม่อย่างนั้นก็คงถูกนำไปเป็น สองศูนย์ ไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะแต่ปรากฏว่ายังอยู่ในเกมนะครับหลังจากนั้นนี่แหละเกมมันก็เป็นของปารีสโดยเฉพาะยิ่งครึ่งหลังเนี่ย เร่งเครื่องเลยมีตัวรุกเท่าไหร่ส่งลงมาหมดอาเซนซิโอนะครับเอ่อบาโคล่า นะครับลงมาหมดนะครับหรือแม้กระทั่งลีคังอินก็ลงมาเสริมเกมรุกเต็มไปหมดไม่ชิวตัวรับออก เอาออกไปหมดนะครับพยายามแล้วแต่มันไม่ได้จริง ชนคานชนเสา กลับมาพูดถึงเรื่องดวงนะครับเรื่องดวง ถามว่ามีไหมมันก็ถ้าถ้ามองก็มีนะครับแต่อย่าลืมอย่างที่ผมบอกไป นักเตะของ dortmund นะครับกำแพงสีเหลืองเต็มไปหมดจริงๆ แล้วจะยิงยังไงล่ะครับให้มันเข้าถ้าไม่ติดตัวผู้เล่น ปารีสแซงต์แฌร์แม็งทำแล้วครับยิงยัดเข้าไปติดทุกอย่างเลย ติดตัวติดขาติดตัวติดหน้าโอ้โหติดทุกอย่าง ก็ต้องยิงในรูปแบบอื่นยิงเพื่อหนีบล็อกพอหนีบล็อกไปแล้วครับมุมมันแคบอยู่แล้วนักเตะของ dortmund ยืนขวางได้ดี นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมบอลถึงชนเสาชนคานบ่อย เพราะมุมที่บีบอะแล้วนักเตะของปารีสแซงต์แฌร์แม็งก็ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วนะแต่ว่ามันยังดีไม่พอแค่นั้นเองครับ มีคนขวางมีคนทำทุกอย่างไว้ ครึ่งแรกเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ย ได้ยิงในกรอบเขตโทษอะฮุมเมลส์เหมือนกันวันนี้ผมถ้า dortmund คนหนึ่งผมให้ Man of the Match จริงๆเลยนะก็เป็นแมตช์ฮุมเมลครับ เขาเป็นคนมาสะกิดบอลที่จังหวะที่ตัวของบัปเป้เนี่ยจะยิงด้วยซ้ายแล้วอยู่หน้าหน้ากรอบเขตโทษเลยนะข้างในด้วยซ้ำ ไม่กี่หลาประมาณกรอบหกหลาเนี่ย คือโดนยังไงก็ถ้าโดนแล้วเต็มเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่ามุมมันกว้างมากแล้วใกล้แล้วจ่อมาก ก็เป็นแมตช์ฮุมเมลเนี่ยนะครับที่มาแหย่บอลไปได้ มันทำให้เอ็มบัปเป้จั่วลมไปจังหวะนั้นแหละครับไม่อย่างนั้นก็คงเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วผมว่าเกมมันจะเปลี่ยนเลยนะถ้าปารีสแซงต์แฌร์แม็งตีเสมอได้อะ เพราะต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อจะตีเสมอเป็น สองสอง ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยประตูแรกสำคัญมากครับแล้วมันไม่มาสักทีนั่นแหละ จังหวะที่วิตินยายิงไปอัดคานแล้วลงมาเขาเขาซุดเลยนะตัวของวิตินยาซุดลงไปเลยนะ คืออะไรครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันกี่ครั้งแล้วครับที่บอลเนี่ยมันไปชนเสาชนคานก่อนที่จะมาถึงวิตินยาเนี่ยคือครั้งที่สามแล้วครั้งที่สี่ไม่ต้องพูดถึงเลยจังหวะของเอ็มบัปเป้ครับ คือมัน คือเกมมันเครียดอยู่แล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือสีหน้าแล้วก็ผมว่าภาษากายของนักเตะปารีสทุกคนดูเครียดแล้วดูดูตึงมากครับ ตึงไปหมด ยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ยยิ่งโอ้โหถ้านักเตะ dortmund มามาอ้อยอิ่งอยู่ข้างสนามอะครับชอตเตอร์เบกอะครับแนวรับของ dortmund นะครับมาสไลด์บอลออกไปนะข้างสนาม พยายามหนีบบอลไว้อะ ฮาคิมี่ผลักกระเด็นเลย นะครับรับใบเหลืองไปนะครับจังหวะนั้นก็ว่าไปนะครับมันเต็มไปด้วยความเครียดความกดดันอะ นั่นแหละครับที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนักเตะของปารีสมันก็ต้องเข้าใจได้ครับเกมมันตามอยู่แล้วโหบุกเท่าไหร่มันก็ไม่ได้สักที นั่นแหละผมจึงเป็นที่มาว่ามันไม่ใช่ดวงทั้งหมด นี่มันคือ Yellow Wall ครับหรือกำแพงสีเหลืองนั่นเอง คือยืนขวางอยู่อย่างนั้นน่ะ ณในกรอบเขตโทษอ่ะมีห้าคน แล้วซูเล่ลงมาครับนิคาซูเล่ตัวแบบ ผมสังเกตนิดนึงว่านิคาซูเล่คือก่อนหน้านี้เขาอยู่กับทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกอะผมดูเขาเปรียวกว่านี้นะวันนี้ดูอย่างกับนักกล้ามตัวใหญ่มากครับบึกมากผม ผมว่าเขาน่าจะเล่น กล้ามมา บึกมากครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขาเปลี่ยนไปนั่นคือความช้าเขาช้าลงเยอะเลยนะแต่ว่าไอ้ความแข็งแกร่งเนี่ยแหละชนเบียดนู่นนั่นเนี่ยผมว่าโอ้โหมันช่วยได้จริงๆนะครับมันช่วยได้จริงๆแล้วพอมาเล่นเป็นหลังห้าคนอ่ะแน่นมากนะไอ้กำแพงสีเหลืองที่ว่าเนี่ย ยอดเยี่ยมจริงๆช่วยกันเตะช่วยกันสกัดถามว่าแรงมีหมดไหมหมดครับ ไรเออร์ซันอ่ะคนหนึ่งอ่ะที่ ที่ลุกขึ้นมามีจังหวะหนึ่งที่เขาล้มลงไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วเหมือนน่าจะเป็นตะคริวหรืออะไรสักอย่าง ชอตเตอร์แบ็กหรือใครสักคนหนึ่งครับ คือบอกให้ข้างสนามเปลี่ยนตัวออกทันทีเลย นะครับ บอกให้เปลี่ยนเลยนะเพราะว่าไม่ไหว วิ่งทั้งเกม แมตเซนกับไรเอ่อไรเออร์ซันนะครับสองคนเนี้ยแบ็คขวากับแบ็คซ้ายของ dortmund วิ่งทั้งเกมจริงเรายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็โคเบลส์นะครับผู้รักษาประตูผมว่าก็ต้องชมเหมือนกัน เหนืออื่นใดก็เป็นแมตช์คือเอาจริงๆนะผมว่าเล่นดีทั้งทีม เราเล่นกันด้วยแท็กติกจริงๆส่วนปารีสก็บุกจริงๆแล้วนะบุกแบบบุกไม่รู้พยายามแล้วนะสุดๆแล้ว แต่ก็น่าเสียดายนะครับวันนี้ตัวของรามอสก็น่าจะพูดถึงกันเยอะที่สุดโดยวันนี้เขาไม่คมจริงๆ ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสมากกว่าทุกคนในทีมแต่น่าเสียดายครับ มันไม่มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับความเฉียบคมเขามันมันยังไม่พอ มันยังไม่พอครับก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับส่วนทางด้านของรามอสเองนะ น่าเสียดายนะครับสำหรับปารีสวันนี้นะเพราะว่าเกมรุกแล้วก็ ผมว่าพร้อมแต่นั่นแหละครับมันมาเจอกับกำแพงสีเหลืองวันนี้พวกเขาทำได้ดีแล้วแท็กติกรายละเอียดในเกมมาผมว่า dortmund มาดีกว่าก็ต้องชื่นชมนะครับและภาพสุดท้ายนะครับหลังจากที่กรรมการเป่านกหวีดวันนี้ต่อเวลาไปแค่สี่นาทีเท่านั้นเองนะครับสู้กันสุดจริงๆพอเป่านกหวีดเสร็จนะครับนักเตะของ dortmund วิ่งไปที่มุมมุมสนามอ่ะมีอยู่มุมเดียวทั้งเกมนะครับ แฟนๆที่มาเชียร์เนี่ยมีสีเหลืองอยู่แค่มุมเดียวนะครับมุมจริงๆนะไม่ใช่ข้างหลังด้วยนะไม่ใช่ข้างหลังประตูด้วยนะมุมของข้างหลังอะ กำแพงเอ่อขอครับสนามเนี่ยมันจะเป็นตัวโค้งใช่ไหมมันจะมีข้างหลังข้างหลังประตูนะครับแล้วก็มีตรงกรอบตรงมุมนั้นนะ ระหว่างทางด้านข้างนะครับแล้วก็ทางข้างหลังเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละครับ แฟนๆของ dortmund มีอยู่แค่นั้นนะ โอ้นักเตะก็วิ่งกรูกันเข้าไปโหดีใจกันโหเรียกว่ามันมากนะครับ ถอดเสื้อเชียร์สุดยอดจริงๆนะครับ เราก็ได้ เอ่อ สรุปก็คือ dortmund เข้าไป ชิงนะครับที่เวมบลีย์นะสนามเวมบลีย์นะครับรอบชิงชนะเลิศ uefachampionsleague นะครับทีมแรกนะครับ ส่วนคืนนี้นะครับจะมีก็เป็นอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ช่องผมไม่พลาดแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคู่นี้ที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ รวมไปถึงการกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้แล้ว เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงการกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ